มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานก็ได้จับมือสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยผลักดันองค์ความรู้ด้านสุขภาพพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากรท้องถิ่นครับ ที่ห้องประชุมแคนา 1 ชั้น 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมา หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมกับนายบุญชูจันทร์สุวรรณนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 5 จังหวัดในภาคอีสาน ได้แก่ ดร.โยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ดร.ชูพงษ์คำจวง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นายพรชัยมุ่งเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นายสิทธิกุลภูคำวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด รองศาสตราจารย์ดร.โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรมหาวิทยาลัย ร่วมทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กับสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย เพื่อสนับสนุนส่งเสริมงานด้านวิชาการ งานวิจัย นวัตกรรม และการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ในการจัดการและการบริการด้านสุขภาพ การพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ ผ่านหลักสูตรปริญญา หลักสูตรฝึกอบรมทั้งระยะสั้นและระยะยาว และการฝึกปฏิบัติงานไปพร้อมการทำงานจริง และการร่วมมือจัดตั้งและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ด้านสุขภาพระดับปฐมภูมิ หน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ศูนย์กายภาพบำบัด ศูนย์การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ศูนย์บำบัดและฟื้นฟูไต และมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาหลักสูตรจัดตั้งหน่วยบริการฟอกไตในการอำนวยการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานทั้ง 5 วิทยาเขตและ 5 จังหวัด ขยายผลต่อยอดสู่ 20 จังหวัดภาคอีสาน รวมถึงการพัฒนาบุคลากรด้านสาธารณสุขในภาคอีสาน เพื่อการดูแลสุขภาพองค์รวมในอนาคตต่อไปครับ ทั้งนี้ได้ร่วมการพัฒนาขับเคลื่อนในทุกมิติทั้งในด้านโลจิสติกส์ประกอบด้วยระบบราง อากาศยานโลจิสติก ยานยนต์ไฟฟ้า พลังงานที่ยั่งยืนและหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ AI การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ วิกฤตทางอาหาร และการทำการเกษตรสมัยใหม่ทั้งระบบ และด้าน Health and Tourism ประกอบด้วยสุขภาพแบบองค์รวม มีทั้งผลิตภัณฑ์สมุนไพร ทั้งยาสมุนไพร อาหาร เวชสำอาง แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ การท่องเที่ยวก็อย่างเช่น การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพเป็นต้นนะครับ ซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ จะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการให้บริการวิชาการของมทร.อีสาน โดยเฉพาะด้านสุขภาพแบบองค์รวม แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการรายใหญ่และรายย่อย นักเรียนนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจได้มากยิ่งขึ้น ครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสาน ทั้งการเรียนการสอน หลักสูตรอบรม ระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาว ทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรและถ่ายทอดองค์ความรู้ ผลงานวิจัย นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ของมทรอีสานสู่ประชาชน ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสู่การสร้างอาชีพ สร้างความกินดีอยู่ดีแก่พี่น้องประชาชนในภาคอีสานอีกด้วยครับ